วันนี้ผมขับ AMG G 63 คันเด็ดครับ สีเขียว Green Hell Magno ครับ จะรีวิวว่าขับรถแรงขนาด ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ในเมืองจะรู้สึกยังไง ไปด้วยกันครับ คลิปยาวนิดนึง ตอนนี้ผมอยู่บริเวณถนนพหลโยธินครับ เลยซอยอารีมานิดนึง นี่ครับกำลังเดินทางอาจจะไม่ไกลมากครับ ด้านนี้เห็นไหมครับ เบนซ์ราชครูครับพหลโยธินซอยสิบ เดินทางมาแล้วครับ ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเยอะครับ รถติด ด่านแรกครับ เจอแล้ว จริงๆขับได้นะฮะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันกระโดกกระเดกหรืออะไรแต่อย่างใดครับ ขับได้ช่วงล่างแน่นดีครับ ดูขับแล้วรู้สึกมั่นคง เดี๋ยวเราจะลองเข้าซอยครับ เดี๋ยวติดรถเมล์ก่อน ป้ายรถเมล์เดี๋ยวจะดูซิว่า มีใครมองเรามั่งไหม ทัศนวิสัยดีครับ สูงโปร่งกระจกหน้ากว้าง กระจกด้านหลังก็กว้างครับ ดูกำลังเลี้ยวซ้ายครับ เข้าซอยครับแวบโอ้โหสีมันแสบตานะสำหรับท่านที่มีเงินเหลือเฟือครับ มีสักสิบเจ็ดล้านนะ เอามาซื้อคันนี้ดีกว่า คุ้มนะ เป็นคอลเลกชันส่วนตัวได้เลยครับ อันเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องสันดาปล้วนนะ แปดสูบ เทอร์โบคู่ bi-turbo สี่จุดศูนย์ ลิตร ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า เก็บไว้ในคอลเลกชันรถซุปเปอร์คาร์ส่วนตัวสักคัน ผมว่าเข้าท่าน่าสนใจครับ ดูครับ ตอนนี้ขับเข้ามาในซอย ดูความสูงครับ โอ้โห สูงจริงๆ มา ตอนนี้ผมกำลังจะขับ G 63 คันนี้ไปที่ Whisper Executive ครับ ศูนย์ Detailing รถซุปเปอร์คาร์ครับ เพื่อไปทำความสะอาดนิดนึง เพราะว่าเพิ่งมีอีเวนท์ที่โชว์รูมผ่านไปครับ ก็เลยอยากจะไปทำความสะอาดเขาหน่อย อาบน้ำอาบท่าแค่นั้นนะครับ รถติดๆครับปึ๊บก็คล่องตัวนะ ไม่ได้รู้สึกบีบอัดหัวใจแต่อย่างใดนะ ขับได้ครับ ขับได้ ลองหน่อยดิ ไปหน่อย ไปหน่อยจ้า ไปหน่อยอย่าเพิ่งมาสิจ้า ไปหน่อยจ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เข้าซอยที่ค่อนข้างเล็กนิดนึง ไป โอ้โห มีจักรยานขวางอยู่ ให้กูไปก่อน แหม ไป ดูซิว่าจะเป็นไง ช่วงล่าง ไม่ได้รู้สึกว่านั่งแล้วทรมานนั่งแล้วสบายนะ มีการให้ตัวมีการซับแรงกระแทก ถือว่านุ่มนวลเหมือนกันนะครับสำหรับรถที่ยกสูงขนาดนี้และล้อใหญ่ถึง ยี่สิบสอง นิ้วขนาดนี้ ขับได้สบายสบาย อย่าเพิ่งมา ไปก่อน โอเคครับ อันนี้ ทางก็ รถเยอะเหมือนกัน ขวักไขว่รถลาขวักไขว่ โอ้โหเสียงเครื่อง ห้องโดยสารที่เก็บเสียงดีนะ ได้ยินแต่ความนุ่มๆของเสียงเครื่องนะ ไม่ได้รำคาญแต่อย่างใด โอเคครับจะออกถนนปฏิพัฒน์ละ ย่านนี้ก็ขับกันเร็ว ถนนพหลโยธินเนี่ยแปลก ดูดู ดูมอเตอร์ไซค์ที่โอ้โห ขับกันเร็วมาก โอเคครับ อะไร ขับถนนปฏิพัฒน์กูนึกว่ามอเตอร์เวย์ ขับกันเร็วเหลือเกิน ดูครับ เราก็ไปเนี่ยครับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าดีนะเนี่ย โอ้โหถ้ามีตังค์ซื้อเลยนะเนี่ย เศรษฐีท่านใดครับอยากได้รถสวยๆดีๆไปขับมาเลยครับ ถึงนะครับ Whisper Executive รถติดนิดนึงครับ เราไม่แทรกซ้ายดีกว่า ดูครับเดี๋ยวให้ดูภายในรถรอบๆ สวยนะอันนี้ ซันรูฟ ไอตัวม่านที่อยู่ด้านในนี่เปิดมือ เอ๊ะจะเปิดได้นะลองดูดิ โอเคครับ กำลังจะเลี้ยวเข้า Whisper ละ โอเคครับถึงที่หมายแล้ว อยากมาดูตัวจริงก็ติดต่อ Keng rajchakru ได้นะครับ คันนี้ราคาดี รถใหม่นะมือหนึ่งป้ายแดง สิบหกจุดเก้า ล้านราคาเต็มนี่สิบเก้าล้านกว่านะนี่ลดพิเศษให้ จัดเลยครับ Keng rajchakru ถึงแล้ว